สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 2 นะครับสำหรับอังกฤษเมื่อคืนเจาะ 1001 นะครับ ก็รุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ วันนี้เปิดที่ลบครับ 46577 ครับ 46577 ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วกันเนาะท่านใดชอบ วิธีการหรือวิธีหรือเลขครับ ยังไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ แล้วก็ช่วยสนับสนุนด้วยครับง่ายๆครับ ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ ต้นคลิปบางครั้งก็มีนะครับ บางครั้งก็มีท้ายคลิปนะครับ อังกฤษวันนี้เปิดที่ 46577 นะครับ ย้ำอีกทีเนาะก็ผมว่า 7 น่าจะยังอยู่เนาะแต่ชอบ 2 ครับ <laughs> ขาลูกขาวิ่งจัด 2 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 2 หน้ามีหน้ามาครับ ก็จะเป็น 3210 ครับ 3210 1032 ครับ ถ้าอยู่ลบสลับบนล่างได้ผมจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกเบาๆแล้วกันเนาะ แล้วก็ 32 4200 โอเค แล้วก็ 7270 ครับ 7270 แล้วก็แถม 22 ไปครับ มัด0ครับ มัด0 032 042 072 022 2 022 002 ครับ 010 011 ตอง 0 070 077 ครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับผม